สวัสดีครับนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับ เปิดราคา งัวนะครับแม่ลูก ลูกตัวผู้นะครับ แม่ก็สูงประมาณ1.40 เมตรบวกอยู่ครับตัวนี้นะครับ สำหรับท่านไหนที่ตามหาแม่ลูก แม่ก็ผสมไปแล้วประมาณ3 เดือนกว่า นี่ครับ เป็นโคมโตนี่ครับราคาเบาๆ เป็นราคา แม่เพิ่นห้องไว้นะครับต่อรองได้อยู่นะครับพิกัดก็ บ้านเลิงบากนะครับตำบลนาโพอำเภอ พิบูลนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเดี๋ยวไปชม งัวนะครับแม่ลูก เหมาะๆนะครับราคาเบาๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อนะครับเดี๋ยว ไปชมงัวกันนะครับ ปล่อยแม่กับลูกนะครับแม่เพิ่นก็ผสมไปแล้วนะครับก็ น่าจะติดท้องนะครับตัวนี้นะครับแม่กับลูกนะครับไปชมน้ำกันเลย นะครับ นี่ครับตัวนี้ ประกันทองเลยนะครับตัวนี้โอ้ยจุ๊บ โอ้ย <laughs> นี่ครับบุกเข้ามาในคอกเลยนะครับปล่อยสองแม่ลูกนี่ครับตัวนี้นี่ครับ โอ้ยอากาศก็ครึ้มแน่จังหน่อยเนาะแม่เนาะ นี่ครับ ภาพอาจจะไม่ชัดเจนไหมก็ขออภัยพี่น้องนำนี่ครับ
เอาก็เดียว
นี่ครับออกมาจังหน่อยก็ได้แม่นี่ครับลูกไส้เพิ่นเนาะแม่เนาะแจ๊กเดือนนะแม่ลูกไส้เพิ่นนี่
ใต้ควรสิหาเดือน
ประมาณ5-6 เดือนเนาะแม่เนาะ นี่ครับแม่เพิ่นก็ในท้องก็ประมาณ3 เดือนนี่ครับ แม่กับลูกโคมนี่เปิดราคาไว้62 <laughs> นี่ครับเปิดราคาไป62ต่อรองเอา นี่ครับแม่กับลูกครับเดือนในท้องอีกประมาณ3 เดือนคือประกันท้องอีกได้ตัวนี้นี่ครับเป็นโคมโต62แม่กับลูกนี่ครับเอาออกมาห่มเนี่ยเอ้ยออกมาแดดเนี่ยออกมาจากห่มจังหน่อยนี่ครับ ในท้องตัวที่ใดแม่ในท้องนี่
ตัวที่สาม
ตัวที่3ค่าท้องอยู่นี่ครับ เอานี่ครับ แม่เพิ่น นี่ครับถ่ายกระสูงประมาณ1.40 เมตรครับเด้อนี่ครับประมาณนี่ครับ นี่ครับ นี่ละ
ไปหาแม่เนี่ย
ลำตัวเนื้อหนังเพิ่นนี่ครับยาวดีอยู่ นี่ครับแม่กับลูกนี่ครับ62นี่ครับต่อรองได้นี่ครับ ครับหน้าตาบักเทิกเหมาะขนาดเลยแม่กับลูก ราคาเบาๆต่อรองเอานี่ครับ เนี่ยลำตัวโอ้ดีแต่ละเหมาะเทิกนี่ก็ได้ นี่ครับ เนื้อหนังบักเทิกนี่ก็เหมาะคือกันครับนี่ครับ เอาไปเลี้ยงบ่โดนกระใหญ่ขึ้นมาอีกนี่ครับขายแต่ลูกก็ได้หลายหมื่นแล้วนี่ครับให้ทองอีก เอานี่ครับ นี่ละ นี่ครับลำตัวหน้าตาเพิ่น นี่ละเอาเหมาะ บ่มีติงมีตอหยังเนาะแม่เนาะเต้านม
คุณหมอจะเอาขึ้นให้เพิ่น
ครับแม่ว่าอันอยากอายกล้องบ่ <laughs> นี่ครับ แม่ว่าจังเอาเบอร์โทรขึ้นให้ที่หลังนี่ครับ เอาจะได้จังโทรมาหาคุณแม่เพิ่นต่อรองเพิ่นเอาโดยตรงนี่ครับแม่กับลูก62นี่ครับเป็นราคาเพิ่นห้องไว้นี่ครับต่อรองเอานี่ครับ แม่ลูกในท้องอีกเหมาะเลย ในท้องโคมโตได้3 เดือน กว่าๆนี่ครับ ก็ เพิ่นว่าก็ท้องแล้วตัวนี้นี่ครับ โคมโตมานี่ครับหน้าตาลำตัวเอา เต็มอิ่มตัวนี้บ่ได้แยกเนาะแม่เนาะยกโคมอย่างเดียวบ่แยก ส่วนใหญ่ก็สิมีคนถามมาแยกบ่
บ่อยาก
<laughs> บ่แยกครับตัวนี้
ขายน้ำกันไปเลย
ไปน้ำกันยกแพ็คนี่ครับแม่กับลูกบ่แยกเลยครับเด้อนี่ครับบอกไปก่อนเลยเดี๋ยวถามทีหลัง <laughs> บ่แยกยกโคมไปน้ำกันนี่ครับแม่กับลูก62นี่ครับต่อรองเอานี่ครับ
มาตรวจท้องก็แดดแท้ๆบัดนี้จะมาสุก
ครับ บานนี้คืมแล้วบานนี้เนาะนี่ครับหน้าตาเพิ่น
ท้องเรียบร้อย
ท้องเรียบร้อยนะครับเอาสำหรับไผหางวไปเลี้ยงอยู่นี่ละตัวนี้ นี่ครับเลือกเอาไปขุนนี่ไปซื้อไปแต่ไปแยกไปขุนเอาเองนี่ครับตัวนี้ แม่กับลูกนี่ครับ ลูกก็ประมาณ6 เดือนแม่ก็3 เดือนกว่านี่ครับในท้องนี่ครับเอา เบอร์ติดต่อเดี๋ยวผมขึ้นให้ที่หลังนะแม่เนาะ นี่ครับ
เบอร์ดีแท็กมันโทรบ่อยากติดนะเบอร์ตัวนั้นแม่มันจำ
ครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ที่หลังนี่ครับเบอร์โทรเอากับฝากกดไลค์กดแชร์นะแม่เนาะกดติดตามนี่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนี่ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนี่ครับ มื้อนี้ก็มีแค่คมนี้ก่อนนี่ครับจริงๆมีงัวหลายนะแม่เนาะนี่ครับ งัวมีหลายอยู่พวกนั้นมันท้องแล้วนะครับก็ บางตัวก็เป็นงัวสาวเพิ่นก็ยังบ่ได้แบ่งนะก็เลยแบ่งแม่ลูกตัวนี้ก็ท้องคือกันนี่ครับ เอาก็ตามนี้แหละครับนี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ